ทัวร์ลงน้องเวฟพี่พรคู่รักต่างวัยจับโป๊ะภาพอัลตราซาวด์ลูกแฝดได้เต็มเต็ม เป็นอีกคู่รักที่หลายคนต่างให้ความสนใจ สำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังโลกออนไลน์ โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจาก ทิกต็อก สำหรับน้องเวฟและพี่พร เนื่องจากมีอายุห่างกันมากถึง สี่สิบ ปี และก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดี เมื่อสิ้นสุดการรอคอย น้องเวฟพี่พรคู่รักต่างวัย ประกาศข่าวดีมีทายาทลูกแฝดแล้วโดยได้ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า รู้ว่าจะเป็นพ่อคนว่าดีใจแล้ว ยิ่งรู้ว่าจะมีลูกแฝดผมก็ตื่นเต้นไม่ไหวครับ และโพสต์อีกครั้งว่า อุ้มบุญ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย และล่าสุดงานเข้าเต็มๆเมื่อทัวร์ลง น้องเวฟพี่พรคู่รักต่างวัย หลังชาวเน็ตจับโป๊ะภาพอัลตราซาวด์ลูกแฝดได้เต็มๆ โดยงานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กลางโซเชียลว่า โป๊ะแล้วหลังพบว่าภาพที่น้องเวฟพี่พร ถือในโพสต์ดังกล่าวคุ้นๆเหมือนภาพที่เสิร์ชหาจากในอินเทอร์เน็ต แถมยังจับพิรุธในภาพระบุเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า ทำไมเป็นปี สองพันเจ็ด คะ ตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่ รูปจาก Google อะครับ ท้องขี้ จะลงเอาแสงแต่ลืมดูวันเวลาของใบซาวโป๊ะดิค้าบก